แล้วฉันจะแสดงให้คุณดู เจ้าหญิงมาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้น ปล่อยให้พวกเขาพ่ายแพ้โดยไม่ต้องต่อสู้ เจ้าหญิงโปรดให้ฉันยืมอาวุธนางฟ้าด้วย หวงรุนปินคุณกำลังทำอะไร เจ้าหญิงอาวุธวิเศษนี้พังแล้วคุณ กล้าดียังไงคุณกล้าทำลายอาวุธนางฟ้าได้อย่างไร คุณฉันโกรธคุณคนทรยศ มือของฉันเพิ่งหลุดสิ่งนี้จะพังหากคุณทำหล่น มันเป็นเพียงขยะสมควรที่จะถูกเรียกว่าอาวุธอมตะ อาวุธวิเศษอะไรเป็นเรื่องตลก เจ้าหญิงอาวุธนางฟ้านี้พังแล้ว การต่อสู้ชี้ขาดจะเริ่มขึ้นในไม่ช้าเราต้องสูญเสีย อาวุธนางฟ้าทำงานผิดปกติได้อย่างไร เลขที่ ดูที่เฉิงหยูก่อนที่เธอจะเริ่มฉันต้องไปหาในเลิกทันที ช่วยฉันด้วยเด็กเซียพวกคุณรอก่อนฉันจะไปหาคนมาซ่อมแซมสิ่งประดิษฐ์อมตะ มีอันธพาลหญิงในสมัยโบราณเธอมีรูปร่างที่ค่อนข้างดี เฮียยังดูอยู่เลยอ่ะไม่ลิงเกอไม่ใช่นักเลง LINGER ต้องการขอให้นายช่วยเด็กสีให้ฉันมันหมายความว่าอะไร นายเมื่อวานเครื่องคิดเลขที่ฉันให้คุณเสียแตกหัก บางที่แบตเตอรี่อาจจะหมดลองเปลี่ยนแบตเตอรี่เงินเดิมพันสูง ได้โปรดเถอะครับเชิญผมไปด้วยมาซ่อมแซมนางฟ้าด้วยกัน ฉันไม่คุ้นเคยกับสถานที่นี้ฉันไม่อยากไปนอกจากนี้ถ้าฉันจากไป ใครมาเจอร้านนี้บ้างไม่ต้องกังวลครับท่านรับประกัน ลิงเกอร์ไม่มีใครกล้าแตะคฤหาสน์ของคุณเร่งด่วนอย่างยิ่งรีบมาช่วยฉันด้วยอะทำไมคุณไม่ทำบริการหลังการขายละมันเหมือนกับการกระตุ้นให้ใครสักคนตายทำไมคุณถึงกังวลมากซึ่งรอคอยฉันจะได้เครื่องคิดเลขเพิ่มถ้าซ่อมไม่ได้ผมจะเปลี่ยนให้ครับอาวุธวิเศษขนาดนั้นท่านครับรับเป็นกองกองได้ไหมครับจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่เซียการแข่งขันจะเริ่มขึ้นเร็วๆนี้คุณต้องการที่จะเปรียบเทียบถูกตังฉันเห็นเจ้าหญิงคนนี้มันเป็นข้ออ้างที่จะหนีคุณแดกเซียรีบยอมรับความพ่ายแพ้ลิงเกอร์สามารถย้อนเวลากลับไปได้หรือไม่ฉันได้แต่ภาวนาว่าผู้อมตะจะมีน้ำใจเอื้อเฟื้อ ถึงเวลาแล้วนักประลองเริ่มการต่อสู้การนับ เริ่มต้นขึ้นลูกชาย5 คนรวมตัวกัน คำนวณโลกทั้งใบลูกคิดสูงสุด เริ่มมีข่าวลือว่าจะใช้ลูกคิดสูงสุดจำเป็นต้องเรียนรู้เทคนิคการรวมศูนย์เด็ก5คนสามารถนับได้หลายสิบล้านอย่างแน่นอนสิ่งที่ฉันเห็นในวันนี้แน่นอนว่ามันสมควรอย่างยิ่งลูกคิดชั้นยอดเท่านั้นน่าเสียดายจริงๆอัครสาวกของเฉียนคุณปากัวอยู่ที่ไหน โดยทางเฮโลคำนวณโลกเลขคณิตบากัวมันไม่ใช่เรื่องเล็ก จักรพรรดิแห่งเซี่ยผู้ยิ่งใหญ่ถ้าคุณไม่เริ่มแม้ว่าคุณจะสูญเสียรอสักครู่ อาวุธวิเศษถูกทำลายเราไม่มีโอกาสที่จะชนะอีกต่อไปรอสักครู่ ไม่น่าแปลกใจที่เขารวยมากผู้ที่ซื้อไวอากร้ามันเป็นอมตะ
เพื่อน คุณเจียงเป็นคนรักของฉันพลิกกระแสน้ำก่อนที่มันจะตกพลิกกระแสน้ำไม่ใช่น้ำเสียงที่ไม่ดีคุณเป็นคนมีคุณธรรมและมีความสามารถแค่ไหน ให้มันลองพยายามโอกาสสำคัญเช่นนี้ฉันจะอนุญาตให้คุณลองได้อย่างไรหากไม่สำเร็จคุณจะต้องเสียหัวอย่างแน่นอนฮวงเรนบินคุณเกรงใจมากเจ้าหญิงธรรมชาติที่แท้จริงก็มีไว้เพื่อเช่นการคิดถึงใบหน้าของเด็กเซีย การต่อสู้ชี้ขาดครั้งสำคัญเช่นนี้ถ้าเขาไม่ชนะคุณต้องชดใช้ด้วยชีวิตของคุณหวงรุนปินหุบปากสามีบอกว่าอยากลองคุณไม่มีสิทธิ์หยุดฉันสุภาพบุรุษคุณแน่ใจหรือว่าคุณสามารถซ่อมเครื่องคิดเลขของคุณได้สบายใจร้อยครั้งฉันอยู่ที่นี่เครื่องคิดเลขนี้สรุปหากบริการหลังการขายไม่ดีคุณยังจะปวดหัวอยู่เป็นเรื่องยากมากที่จะเข้ากันได้ในสมัยโบราณคุณสามารถซ่อมแซมสิ่งประดิษฐ์นี้ได้จริงๆเค้กชิ้นหนึ่งนี่ไม่ใช่เรื่องของนาทีหรือหนูยังคงพยายามโกหกเราฝันชอบคุณเด็กชายที่ไม่ค่อยมีใครรู้จักกล้าดียังไงมาพูดจาหยาบคายคุณกำลังโกหกอะไรเจ้าหญิงกล่าวว่าอาวุธวิเศษนี้มอบให้โดยผู้เป็นองค์ตะซึ่งเป็นมนุษย์ธรรมดาสามารถฝึก
คุณต้องเป็นคนงานของประเทศอื่นต้องการใช้โอกาสทำลายอาวุธนางฟ้า ความจริงจะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้อย่างไร ทำลายอาวุธนางฟ้าเห็นได้ชัดว่าคุณเป็นคนน่ารังเกียจฮวงระบินคุณขัดขวางฉันซ้ำแล้วซ้ำเล่า นั่นหมายความว่าอย่างไรฉันไม่คิดว่าความพยายามร่วมกันจะสามารถรักษาบาปของคุณได้ฝ่าบาทนี่เป็นเรื่องร้ายแรง ฉันยังต้องการที่จะคิดถึงประเทศต้าเซี่ยคนโบราณเชื่อโชคลางมาก ช่างเธอในสมัยโบราณก็ถูกกดทับ เอาหน้าคนโบราณคิดว่าใครบอกคุณว่าฉันเป็นคนตายพูดตรงๆฉันอยู่ใต้กลุ่มดาวเทพเจ้ารับผิดชอบเป็นพิเศษ ผู้เป็นอมตะผู้ซ่อมแซมอาวุธอมตะ แค่ใส่สิ่งนี้อมตะสามารถฟื้นฟูได้ง่ายมากถ้ามีอาวุธวิเศษขนาดนั้นจริงๆวิธีที่จะได้มาง่ายๆไม่มีคุณค่าอย่างแน่นอนคุณจะต้องโกหกคุณควรจะกระหายเลือดและใส่ร้ายให้น้อยลง นายเจียงไม่จำเป็นต้องโกหกเลยรอสักครู่คุ้มค่าโชคลาภฝั่งนี้ เขาต้องการให้บริการหลังการขายแบบชำระเงินแก่ฉันผู้ชายคนนี้ซื่อสัตย์เกินไปฉันจะให้มันกับคุณง่ายๆได้อย่างไร สิ่งนี้หาได้ยากในสวรรค์และโลก เพื่อให้ได้สิ่งนี้ต้องใช้เงินเป็นจำนวนมากตราบใดที่อาวุธนางฟ้าสามารถซ่อมแซมได้เงินเพียงตำลึงหมายถึงอะไร แต่ถ้าคุณไม่สามารถเพาะปลูกได้ดีล่ะ หากแก้ไขไม่ได้สามารถสอบถามได้ครับแต่แก้ไขให้ดีกล้าเอา100,000ตำลึงไหม เป็นค่าบำรุงรักษาเพียง100,000ตำลึงเท่านั้นทองอาสีเหลืองทองอย่างแน่นอนคุณ100,000ตำลึงฉันสามารถให้ตัวตนที่แท้จริงของฉันแก่คุณได้แต่คุณต้องแก้ไขมันด้วยชาสักถ้วย มิฉะนั้นฉันจะฆ่าคุณไม่สามารถใช้ชาสักถ้วยได้เด็กที่หยิ่งผยองแกล้งทำเป็น คุณไม่ได้รับอนุญาตให้ถามนายเจ้าหญิงอย่าลืมหากแพ้นัดชิงชนะเลิศคุณต้องการที่จะแต่งงานกับอาณาจักรจีนในฐานะนางสนม คุณมีชาสักถ้วยในโลกนี้ไหมอาวุธอมตะที่สามารถซ่อมแซมได้ถึงแม้ จะได้รับการแก้ไขแล้วก็ตามแค่กลัว คุณไม่สามารถแก้คำถามแรกได้เหรอเท่ากับ8848นี่คือคำถามที่คุณถามนี่มันง่ายเกินไปทำไมเร็วจังคุณฟื้นคืนชีพอาวุธอมตะจริงๆนำทองคำ100,000ตำลึงมาให้ฉันคำถามแรกนี้เป็นเพียงพื้นฐานเท่านั้นฉันไม่เชื่อว่าคุณสามารถคำนวณได้อย่างถูกต้องคำถามที่2นี้ จำนวนรายการ45ความอดทน88ตัวเลขแรกคือ34ผลรวมของพจน์ n แรกคือ88650นับหลายร้อยล้านอีกสักครู่เช่นกัน นี่เป็นเรื่องจริงคำตอบนั้นถูกต้องดีๆมาก ฝ่าบาทพูดถูกจริงๆท่านนายนี่คือสิ่งประดิษฐ์ของฉันในอาณาจักรเด็กซีพลังแห่งทำไมคุณไม่มาหาฉันเร็วๆนี้คุกเข่าลงและยอมรับความพ่ายแพ้ แม้ว่าจะต้องคุกเข่าก็ตามคุกเข่าต่ออาวุธอมตะด้วยเขาจะคุกเข่าต่อเด็กเซียได้อย่างไร ถูกตังอาวุธอมตะมาจากเด็กเซีย สิ่งประดิษฐ์อมตะที่กำลังคุกเข่า เด็กเซียครูปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ พวกเขากำลังโกงจริงๆแข่งขันกับอาวุธนางฟ้าโอเด็กเซียของฉันคืออาณาจักรแห่งสวรรค์ พฤติกรรมเช่นนั้นก็จริงชัยชนะที่ไร้กำลังคุณกล้าดียังไงผู้หญิงเลวอย่างคุณพูดออกมาสิรีบคุกเข่าลงและกลับใจต่อสามีของคุณ อย่าลืมว่าเราเคยเดิมพันมาก่อนเฮ้เจ้าหญิงเขาคือผู้ชนะไม่ใช่คุณฮงระบินคุกเข่าลงและทองคำ100,000 ตำลึงของนายไม่มีแต้มไหนพลาดได้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว คุณเจียงฉันขอโทษมีคนมารับไป100,000 ตำลึงคุณอยากได้เครื่องคิดเลขด้วยหรือไม่บอกไว้ก่อน แค่เครื่องคิดเลขฉันมีมากมายมีอาวุธอมตะมากมายที่นี่หากประเทศจีนของเรามีอาวุธอมตะเช่นนี้แม้ว่าจะมีราคาทออะ เหล่าเทพสวรรค์เหล่านั้นมีค่ากับฉันเท่านั้นแดกเสียคุณยังสามารถซื้อสิ่งที่คุณต้องการได้หากต้องการขายก็ขายให้ผมได้อย่างเดียวครับ ถ้าฉันได้รับอาวุธวิเศษเหล่านี้ปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่และฝ่าบาท อาณาจักรจินคุณจะเชื่อใจฉันมากขึ้นอย่างแน่นอนทำไม คนทรยศถึงเปลี่ยนเพศกระทันหัน เวฉันไม่เชื่อผู้หญิงเลวคนนี้คงจะสูงส่งมากฮวงระบินคุณกำลังพยายามทำอะไร คุณต้องการที่จะผูกขาดอาวุธนางฟ้าหรือไม่บ่น ให้ฉันนำมันไปข้างหน้ากับคุณฉันจะให้อะไรคุณได้บ้างเพื่อเลี้ยงดูครอบครัวของฉัน แล้วทำไมไม่ให้ฉันขายล่ะ เฮ้ช่างเป็นอาวุธศักดิ์สิทธิ์ที่จะพิชิตประเทศห้ามเข้าประเทศอื่นโดยเด็ดขาด คุณไม่อยากให้ฉันขายมันใช่ไหมถ้าอย่างนั้นฉันก็จะไม่ขายอันนี้เช่นการให้ฉันกลับให้สารเลว เครื่องคิดเลขนี้มันถูกมอบให้กับเจ้าหญิงโดยเหล่าทวยเทพมันเกี่ยวอะไรกับคุณอมตะนี้มาจากไหนฉันขายเครื่ององค์คิดเลขนี้แล้ว ตัวหนาเจ้าหญิงกล่าวว่าอาวุธนางฟ้านี้พระองค์ทรงเปิดซุปเปอร์มาร์เก็ตในพระราชวังผู้เป็นองค์ตมอบมันให้กับเธอคุณเอาความกล้ามาจากไหนเขาบอกว่าคุณขายไปแล้วจริงๆรอสักครู่ซุปเปอร์มาร์เก็ตฉันเพิ่งเปิดซุปเปอร์มาร์เก็ตแล้วคุณบอกว่าอมตะไม่ใช่ฉันหรือถูกตั้งจริงๆแล้วฉันซื้อมันมาจากคุณเจียงนายเจียงเป็นอมตะคุณพูดอะไรฉันพูดว่าฉันเป็นอย่างที่คุณพูดอมตะนั่นเองอาฮ่าฮ่าทุกคนคนนี้กำลังสับสนฉันเคยบอกไปแล้วว่าเขาเป็นนางฟ้าตอนนี้เขาบอกว่าเป็นพระเจ้า มันไม่ไร้สาระหรือห่วงรุนปินคุณกล้าใส่ร้ายแม้กระทั่ง ผู้เป็นอมตะคุณเป็นสุนัขที่กล้าหาญมากเจ้าหญิงฉันเห็นคุณสองคน มันเป็นการสมรู้ร่วมคิดใช่ไหม ตัวตนของคุณสมาคมนี้เดาได้แล้วคุณไม่ใช่นางฟ้าไม่มีแม้แต่ พระเจ้าค่อนข้างนัก สถานที่อันเป็นองค์ตะคนรับใช้นางฟ้าที่ขโมยอาวุธนางฟ้าคนรับใช้นางฟ้าที่ขโมยอาวุธนางฟ้าการคาดเดาของนายกรัฐมนตรีหวง ยังมีความจริงอยู่บ้างทาสของฉันขโมยอาวุธองค์ตะ หากคุณไม่ใช่ทาสของเทพเจ้า คุณจะรู้วิธีซ่อมแซมอาวุธอมตะได้อย่างไร ใครไม่ทราบวิธีเปลี่ยนแบตเตอรี่ ถ้าฉันไม่ขโมยอาวุธนางฟ้าไปใจกว้างขนาดนี้ได้ยังไง ครอบครัวของฉันเป็นเจ้าของซูเปอร์มาร์เก็ตความจริงโคตรโคตรเปิดเผยแล้วคุณกล้าดียังไงมาทำบ้า และทำตัวโง่เพื่อฉันที่นี่ มีคนมาจับคนนี้ให้ฉันลืมไปซะถ้าคุณไม่ให้ฉันขายเครื่องคิดเลข ฉันต้องการเครื่องคิดเลขให้ฉันเชื่อหรือไม่ผมจะแจ้งตำรวจจับคุณอ๋อไม่เชื่อหรือไม่ฉันจะฟ้องจักรพรรดิ55ฉันเป็นนายกรัฐมนตรีของเด็กเซียก่อนอื่น เจ้าหน้าที่คุณอยู่ในระดับไหน คุณกล้าฟ้องฉันเหรอพวกยามฟังคำสั่งไฟนี้แกล้งทำเป็นนางฟ้าการขายสิ่งประดิษฐ์นางฟ้าส่วนตัว ใส่ร้ายเจ้าหน้าที่จักรวรรดิบาปที่ไม่อาจอภัยได้มีคนมาเอาของให้ฉันอย่างรวดเร็ว ใช่มาดูกันว่าใครกล้าบ้างหงรุนปินหากคุณกล้าแต่ต้องนายเจียงแสดงว่าคุณกำลังมองหาความตายเจ้าหญิงวันนี้ฉันอยากเห็นมันจังเลยฝ่าบาททรงต้องการให้ข้าพระองค์ตายหรือปล่อยให้เขาตายแน่นอนนกจะเกิดอะไรขึ้นฝากกดติดตามตอนต่อไป